รวดเร็วมีประสิทธิภาพ มองไม่เห็นตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคนไข้นะครับ เครื่องมือ Brava เนี่ยบังเอิญผมรู้จักกับ ทางผู้คิดค้นเครื่องมืออันนี้นะครับ แล้วเราได้คุยกันเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเป็นเครื่องมือที่ที่ทันสมัยแล้วก็มีประสิทธิภาพมากสำหรับในการที่จะจัดฟันให้คนไข้นะครับ เรานำเข้ามาเนี่ยจะเป็นประเทศแรกในโลกด้วยซ้ำไปที่นอกนอกเหนืออเมริกาครับ เนื่องจากเรามีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เรามีความรู้ในเรื่องการจัดฟันเนี่ยเราก็เห็นว่าลักษณะเครื่องมือแบบนี้เทคโนโลยีแบบนี้เนี่ยมันน่าจะต้องตอบโจทย์สำหรับการที่เราจะรักษาคนไข้ให้ได้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า มันเป็นเครื่องมือที่มองไม่เห็นจากด้านนอกแน่ๆนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคนไข้เนี่ยนะครับหลังจากที่ได้รับการรักษาด้วยเครื่องมือ Brava ชนิดนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่คนไข้พูดก็คือว่ามันมีความรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพ แล้วก็มองไม่เห็นตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคนไข้นะครับ มันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่เราจะต้องพัฒนาสร้างสมประสบการณ์ แล้วก็เรียนรู้เครื่องมือนี้ไปด้วยกันพร้อมกับผู้พัฒนาของเครื่องมือนี้นะครับ เครื่องมือ Brava เนี่ยนะครับเนื่องจากมันเป็นเทคโนโลยีที่ต้องมีการคำนวณโดย เอ ไอ ที่สามารถที่จะคำนวณแรงของเครื่องมือเพื่อจะส่งไปที่ตัวรากฟันของคนไข้ด้วย ประสิทธิภาพของมันก็คือว่าไม่ใช่แค่ว่าเร็วเท่านั้น แต่ว่าประสิทธิภาพของมันสามารถเลื่อนรากฟันเนี่ยไปตามตำแหน่งที่เราต้องการได้นะครับ แล้วก็ในอนาคตผมคิดว่า Brava เนี่ยก็คงจะแทบเป็นเครื่องมืออันหนึ่งที่น่าจะเป็นอยู่ใน mainstream นะฮะว่าจะเป็นการรักษาที่คนทั่วๆไปน่าจะยอมรับได้ครับ